สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ThaiWikiHow และสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจ Skid Row สลัมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย หลายคนอาจคิดว่าอเมริกาเป็นประเทศที่เจริญแล้ว ผู้คนส่วนใหญ่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี แต่ความเป็นจริงแล้วยังมีอีกหลายคนที่ต้องดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพและดูแลครอบครัว พวกเขาเหล่านี้คือคนจนในอเมริกา แต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้คุณช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเถอะว่าสลัมประเทศเราหรือว่าสลัมอเมริกาน่าอยู่มากกว่ากัน Skid Row เป็นที่รู้จักในฐานะชุมชนคนยากจนและคนไร้บ้าน ปัญหาต่างๆมากมายที่ผู้คนต้องเผชิญใน Skid Row ได้แก่ ความยากจน อัตราการว่างงานสูง ปัญหาสุขภาพ อัตราการเกิดโรค อัตราการเกิดอาชญากรรม และในคลิปนี้เราจะพาไปสำรวจ Skid Row เราจะได้เห็นว่าผู้คนในสลัมแห่งนี้ต้องเผชิญกับอะไรบ้าง และชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไร ที่นี่มีประชากรประมาณ 5,000 คน ส่วนใหญ่เป็นคนไร้บ้าน คนยากจน ผู้ป่วยจิตเวช Skid Row มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในฐานะที่เป็นชุมชนคนยากจน และคนไร้บ้าน ชุมชนแห่งนี้มีองค์กรการกุศล และกลุ่มช่วยเหลือมากมาย ที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้คน ในระหว่างทางที่เราสำรวจนั้น เราก็จะพบเห็นกับเต็นท์ของคนไร้บ้านที่กางกันอยู่เรียงราย บางคนก็มีเต็นท์บางคนก็ไม่มีเต็นท์ในช่วงสายนั้นจะมีผู้คนไร้บ้านจำนวนมาก ที่มานั่งรอขอทาน หรือบางคนก็มาหางานทำโดยเป็นการนั่งรอของานทำจากนายจ้างที่จะมาจ้างแรงงานในราคาถูก แรงงานเหล่านี้ต่างเป็นทั้งคนจนและคนไร้บ้านที่อยู่ในย่านนี้ทั้งนั้น และมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ถ้าเราจะเจอคนเสียสติ เดินไปเดินมาพูดจาถักถางเราตามข้างทาง ระหว่างทางเราจะพบกับเศษขยะมากมาย ที่ตกเกลื่อนอยู่ข้างทาง มีองค์กรการกุศลที่คอยแจกอาหารสำหรับผู้คนที่ยากไร้คนจนคนไร้บ้าน ในแถบนี้เราจะสังเกตได้ว่ามีผู้คนมากมายที่มาเข้าคิวรอรับอาหารหรือว่าของใช้ประจำวัน อาหารที่แจกก็จะมีน้ำ มีขนมปัง มีกาแฟ ซึ่งก็พอให้ประทังชีวิตได้ประมาณหนึ่งมื้อ มีทั้งบูธแจกอาหารของรัฐบาล และบูธแจกอาหารของเอกชนมากมาย แต่ก็ไม่มากพอที่จะแจกอาหารให้สำหรับผู้คนทั้งหมดนี้ ระหว่างสำรวจสลัมแห่งนี้เราก็ได้พบกับบรรดาผู้คนมากมายที่เขาจะเดินทางไปพร้อมกับสัมภาระส่วนตัวที่พกกันค่อนข้างจะมากมาย บางคนก็ใส่ถุง บางคนก็พายเป็นกระเป๋า หรือมีทั้งกระเป๋ามีทั้งเป็นถุง สัมภาระเหล่านั้นก็ประกอบไปด้วยของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้า แปรงสีฟัน หรือแม้กระทั่งอาหารที่พวกเขาเหล่านั้นพกติดตัวกันไปตลอด พวกเขาเหล่านี้ทำงานรับจ้างรายวันเพื่อที่จะหาเงินมาใช้ประทังชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการซื้ออาหารเครื่องนุ่งห่ม หรือเป็นการเช่าที่อยู่อาศัย ซึ่งบางคนนั้นก็เลือกที่จะเช่าที่อยู่อาศัยเป็นรายคืน คนที่ใช้ชีวิตในชุมชนนี้ไม่ได้ใช้ชีวิตกันเป็นอย่างหลักแหล่ง แต่เป็นการใช้ชีวิตแบบร่อนเร่พเนจรไปเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่นในชุมชนนี้ เต็นท์พักพิงที่เราเห็นเหล่านี้เป็นเพียงเต็นท์ชั่วคราวเท่านั้น ในช่วงค่ำคืนนั้นชุมชนแห่งนี้ถือว่าเป็นชุมชนที่ค่อนข้างน่ากลัวและอันตรายมาก และไม่ปลอดภัยเลย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงและเดินคนเดียวในชุมชนแห่งนี้ ในระหว่างการสำรวจเราก็ได้พบชายคนหนึ่งที่พยายามเดินขายสินค้าให้กับผู้คนที่อยู่ในสลัมแห่งนี้ ปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเป็นปัญหาที่รัฐบาลพยายามแก้ไขมานานแสนนาน แต่อย่างไรก็ตาม การที่รัฐบาลพยายามแก้ไขแล้ว แต่คนในชุมชนเขาไม่เห็นด้วย มันก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไร แล้วทำไมเขาถึงไม่ออกจาก Skid Row มีหลายสาเหตุที่ทำให้คนไม่ย้ายออกไปจากที่นี่ ความยากจนเป็นสาเหตุหลักๆ ผู้คนใน Skid Row ส่วนมากยากจน และยากจนมาก พวกเขาไม่มีเงินพอที่จะย้ายที่อยู่ไปยังที่อื่นได้ลำพังหาเงินพักพิงในแต่ละวันนั้นก็ยังเป็นเรื่องลำบาก หรือจะเป็นปัญหาด้านสุขภาพ ผู้คนใน Skid Row ส่วนมากมีปัญหาด้านสุขภาพ เช่น โรคเรื้อรัง ปัญหาที่เราพบได้มากที่สุดในการลงพื้นที่สำรวจคือปัญหาสุขภาพจิต หรือยาเสพติดปัญหาเหล่านี้ทำให้พวกเขาไม่สามารถทำงาน หรือหารายได้เพื่อเลี้ยงชีพตัวเองได้ทำได้แค่เพียงอยู่ในวังวนเหล่านี้เท่านั้น โดยเฉพาะคนที่ติดยาเสพติดนั้นก็จะอยู่กับปัญหาเหล่านี้ไปเรื่อยๆ และยังอยู่ในวังวนเหล่านี้ เราจะเห็นตอกซอกซอยหนึ่งที่มีหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งเขามีเข็มฉีดยาอยู่ในมือและเขาพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่อาจทำให้ผู้คนไม่อาจย้ายออกจาก Skid Row เช่น เครือข่ายทางสังคม การเข้าถึงบริการต่างๆ หรือความผูกพันกับชุมชนนั่นเอง ซึ่งบางคนไม่มีครอบครัวหรือเพื่อนฝูงที่จะพึ่งพาได้ พวกเขาจึงรู้สึกว่า Skid Row เป็นชุมชนเดียวที่พวกเขามีอยู่ บางคนอาจเคยถูกทำร้าย หรือถูกรังแกจากชุมชนอื่นๆ พวกเขาจึงรู้สึกว่า Skid Row เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมากกว่า บางคนติดยาเสพติด หรือมีปัญหาทางสุขภาพจิต พวกเขาจึงไม่สามารถหาที่พักพิง หรือหางานในชุมชนอื่นๆ ได้ การแก้ไขปัญหาความยากจนและไร้บ้านเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการช่วยเหลือผู้คนให้สามารถย้ายออกจาก Skid Row ได้ รัฐบาลและองค์กรต่างๆ ควรทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนามาตรการช่วยเหลือให้มีประสิทธิภาพ แต่นั่นก็เป็นเรื่องของอเมริกา ส่วนประเทศของเรานั้นก็มีสลัมเหมือนกัน ถ้าให้คุณเลือกคุณอยากอยู่สลัมประเทศไหน ระหว่างสลัมอเมริกา หรือสลัมบ้านเรา และสำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์และความรู้จากการเจาะลึก Skid Row สลัมที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย สลัมนี้ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเลยก็ว่าได้ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ